เราจะมาทำน้ำปั่น มะม่วงหาวมะนาวโห่กันนะคะ แบบลูกดิบ ครั้งที่แล้วเราทำคลิปเกี่ยวกับ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เหมือนกันแต่ว่า มันจะเป็นแบบสุก ตอนนี้เราจะมาปั่นใส่น้ำเฮลูบอย ต้องเอาเม็ดออกก่อนนะคะ เม็ดก่อนออกก่อนแล้วก็แช่น้ำเกลือ ทำกันเลย ส่วนผสมของเราก็จะมีน้ำเชื่อม มะม่วงหาวมะนาวโห่แบบแกะเม็ดแล้วเอาเม็ดออกแล้ว น้ำแข็ง น้ำเฮลูบอย เริ่มกันเลย เริ่มที่ส่วนผสมแรกก็จะเป็นน้ำแข็ง ไป มะม่วงหาวมะนาวโห่ เทลงไป น้ำเชื่อม จากนั้นก็จะเป็นน้ำเฮลูบอย สอง สองถ้วยตวง สองแก้ว เสร็จแล้ว พร้อมกินเลยจ้า ดูดให้ชื่นใจเลย